เอานั่งกาแฟนั่ง
<laughs> พ่อบอกให้กาแฟนั่ง พ่อบ่ได้บอกให้อีหลานั่งได้ล่ะ
กด
ไป
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอ๊ะมีเสียงมีเสียงนั่น ต่างคนต่างมีเสียง มีแต่คนห่วงพอ เต้ มีแต่คนห่วงพอ
เอ้ยเด็กน้อยนะ ขนโคกโคกขั้วมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปละพุ่นพี่กาแฟไปละ อุ้ย เฮ้ยพี่กาแฟไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เล่นกับพ่อนี่เลยว่าสันไล่พี่กาแฟไปได้แล้ว อืม เอ้ยเอ้ย กาแฟมาตาแม่ มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วโอ้โหขาไม่ตาย มามาเร็วๆย่างอ้อมมา ย่างอ้อมมา นั่นไปนั่งเฝ้าแม่ตายอยู่ มาพี่แม่มาหาอันใบข้าวพี่แม่เร็วๆแฟ มาตั้งพี่ เพื่อเออใบข้าวเขาอ่อนพอละเออมาเด้อมาเด้อ มาเด้อใบข้าวอ่อนพอละเด้อ เอ้ยห่วงพอเอ้ย เอ้ย เล็กหน่อยห่วงพอ หืมหืม มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว เออพี่กาแฟมาแล้วเออคนละข้างเออเออเออ นี่นี่ นั่นนั่น นั่น เออขวงพอไปเลยอ่ะเด็กหน่อยห่วงพอ วาย บ่ยอมให้พี่กาแฟเข้าหาพ่อ กาแฟ อุ้ย อ่าห่วงอีหลีตัวล่ะ เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน พี่น้องกันเล่นน้ำกัน เออเอาเอากาแฟนั่งข้างนั่นมาบัดนี้เอาเออเบิ่งเพิ่นอ่อนกัน กาแฟนั่งฟังนั่นกาแฟเอ้ย หืม หืม นี่มีเสียง
เก่งมากเก่งมาก
โอ้ อืมเอา เอา เอาสิเฮ็ดจังไดเอา เอา เอา อืมอืมอืมอ่อนพออืม ศพพออ่อนพออืมเอานั่งไว้เออนั่งนั่งนั่งตักพ่อเลยนั่งตักพ่อเด้อสันพี่กาแฟนั่งเด้อเอออุ้ยอุ้ย
พ่อไฟพ่อไฟ
เออพ่อข่อยเด้อพ่อข่อยเด้อเอออืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่งวะนั่งลงนั่งตักพ่อน่ะแม่
นั่งลง
โอ้ยเบิ่งเบิ่งข่มพ่อไว้อยู่เบิ่งยันพี่กาแฟเข้าหาพ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นบ่ได้สนใจแม่เลยค่ะพุ่นแม่อยู่ข้างในพุ่นค่ะอืมอืม
อ่ะ ไปยัง
อืมอืม
หมดว่าที่ห้างได้ไหน
อืมอืมไปแล้วไปแล้วเอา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 เออเออเออมัวแต่เล่นบุตรเนี่ยกาแฟสิมาหาพ่อล่ะเออเออเออมัวแต่เล่นบุตรอยู่นั้นพี่กาแฟเขาสิมาหาพ่อ
ไปที่ใจ มานั่งกาแฟนั่ง
<laughs> พ่อบอกให้กาแฟนั่งพ่อบ่ได้บอกให้อีหลานั่งได้ล่ะเออพ่อบ่ได้บอกให้อีหลานั่งได้พ่อบอกให้กาแฟนั่งเย่มีเด็กห่วงพ่อแล้วหนึ่งอัตราโอ้ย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 เนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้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 กาแฟสิหลอดท้องน้องติมันหลอดบ่ได้ได้ <laughs> น้องตัวน้อยเพิ่นเพิ่นเอาหัวหมุนเขาเฮ้ยเฮ้ย
ห้องพ่อดิ
เฮ้ยไม่ได้เล่นด้วยกันนานแล้วคิดฮอดกันบ่อืม
นั่งลงกับพี่กาแฟ
ปุ่นปุ่นเตะอูดอยู่ปุ่นปุ่นปุ่น
นั่งลง นั่งลง
ปุ่นนั่นนั่นนั่น
เอาผมลงทาง
นั่น นั่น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 
ทางนี้เออ
โอ้ยถือไปละ
เอาไปไง
<laughs> เอ้ยถือไปให้พ่อบ่
พูดไม่พอสิ
ฮะ เอาบูทไปให้พ่อบ่เอาเอา
พูดไม่พอ
เอาเอาเร็วเอาเร็วเอออุ้ย
พูดไม่พอ
มันบ่เหม็นตีนั่น <laughs>
ไปพูดไม่พอ
กายสร้างกาบบูท <laughs> อยากใส่แต่ว่าใส่บ่ได้ <laughs> คาบเอาเอ้ยใบเขาเอ้ยอืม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 
อันนี้
อืมอืมความน่ารักนะคะของเพื่อนต่างสายพันธุ์นะเสียงปีปี
เอาโบนัสต้นของแม่ตายนี่
อืม อืมอืม โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อืมนี่แน่ นี่แน่ เอาเอา เอา เออเออ ตูดอ่อนพอแต่ว่าหนาไปหาพี่เนาะ กีดกันไว้เนาะบ่ให้พี่เข้ามาหาพอเนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ยอ่ะ
เป็นเป็น
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เออนั่นนั่นเออเออพี่กาแฟเข้าหาพ่อละเออเออเออ เออ พี่กาแฟเข้าหาพ่อละเออเอื้อ เอื้อ พุ่นเข้าไปทางพุ่นแล้ว
เอาล้างลง
นู่นนู่นพี่กาแฟไปฝั่งนู้นแล้ว
เออเหยียบหางกันเลย
เหยียบหางเขา เนาะ ขวางไหวเลยว่ะ เด็กหน่อยขวางลำ เด็กขวางลำ อืม เออ น่ารักมากนะคะคลิปนี้แม่แม่ท่านใดไม่ดูถือว่าพลาดมากเลย ไอ้ยะ พุ่น อ่อนพ่อล่ะพักกันอ่อนพ่อล่ะ
อาบน้ำเด้อมันน่ะล่ะ
หืม
กาแฟอาบน้ำเด้อมัน
หืม หมู่เขาอาบน้ำสองรอบละตัวบ้านได้อาบจักเทียกาแฟ
เดี๋ยวพอจะอาบน้ำ
นี่เด็กขี้อ่อนเอ้ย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 น่ารักจังเลยอันน่ารักจุงเบย เฮินพุ่นกอดเขาอีกพุ่นพุ่น เออนั่งลงเขาว่าเอาเอาอีหลานั่งว่าบัดนี้ ไอ้หลาก็นั่งลงว่ะ เขานั่งลงว่ะพี่นั่งล่ะเออ อีอุ้ยหยุมผมเขา เฮ้ย อยากให้แม่แม่มาเห็นตัวจริงเด้พุ่นพุ่น นี่ อ่อนกันใหญ่เลย อย่าไปหยุมหางพี่นะ นะ <laughs> เขาหวงหาง <laughs> พี่กาแฟบอกอย่ามาหยุมพี่อย่ามาหยุมหางพี่จับหมองอื่นได้แต่อย่ามาจับหาง
ขอเขาขอเขา
อืมมึงเขาจับแขนพอเข้าไปอ่ะก็จะดึงแขนพอเขาไปใส่อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะสิพาพอไปใส่ หนีพ่อหนีปฏิบัติเนาะลุกลุก <laughs> เออ เออ เนาะ จังแม่นเนาะ หืมหืม นี่ขวางไว้เลย ห้ามเข้ามาใกล้ นี่ <laughs> เออ มึง มึง ยืนกวมพ่อไว้แล้ว อ่า พี่กาแฟไปล่ะ อ่า พุ่นเขาไปนั่งอยู่พุ่นละบัดนี้ เออ เอา อันนี้แล้ว ถูกใจบ่บัดนี้ ได้พ่อผู้เดียวเลย อืม กวมพ่อไปเลยวะ นี่ จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊อะจุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊อะจุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊เฮ้ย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 
เอาบนสูงบนสูงบนสูง
ให้บนสูงบนสูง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 จ้า จ้าก่อนจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ จุ๊บเอ๋ย อะจุ๊บ อู้อู้ขึ้นขี้หลังแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ้ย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 เอา เอา เอาหยอกให้หายคิดฮอดกันเบิ้ง อี เล่นบ่ได้ห่วงแม่เลยค่ะโอ้โจโจโจหัวสักขมิ้ม
เนื้อผ้าอาบน้ำแล้ว
กอดคอไป <laughs> กอดคอหอมแก้ม <laughs> เฮ้ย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  นี่ไปตัดตีตูดเถอะ
รู้สึกว่าพอจะเป็นเด็กหน่อยเลย
หืมหืม
เด็กเขาเอาพอติ
หืมหืมหืม หืม มวนเลย โอเค เตรียมตัวไปอาบน้ำ
ตัวอาบน้ำแล้ว